สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาอัดคลิปอยู่ดีๆก็อยากจะมาอัดคลิปถึงน้องนุกน้องปายนะคะ วันนี้เมื่อปีที่แล้วได้มีโอกาสเดินทางไปบ้านสิงห์นะคะ แล้วก็ได้เจอน้องปาย แล้วก็ไม่ได้เจอน้องนุกด้วย เป็นการเจอน้องปายครั้งที่2นะครั้งที่3เจอน้องปายครั้งที่3ซึ่ง ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคนว่าดิฉันจะเดินทางในการมาเป็น ติ่งอะที่เขาเรียกว่าติ่งอะถ้าภาษาแต่ก่อนก็คือเรียกว่าแม่ยกอะเอาจริงๆก็ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองอะ จะมาได้ติดตามน้องเขาจนครบ1ปีซึ่งตอนแรกอะคือให้คำถามเขาไว้ว่า คือลองดูซิว่าเราจะติดตามไอ้เด็ก2คนนี้ได้นานขนาดไหน ซึ่งในใจคิดว่าน่าจะประมาณ 3-4 เดือนแหละอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วไม่คำตอบตอนนี้คือได้แล้วว่าตัวเองติดตามน้องเขาเกิน1ปี1ปี2เดือน3เดือนด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นการติดตามศิลปินที่ไม่ใช่แค่ไปวีดวีดวีดร้องเพลง รอเขาร้องเพลงหรือว่าไปวีดวีดรอเซฟผลงานเขาอะไรนะ มันติดตามทุกมุมมองทุกมิติ เขาเหนื่อยเขาเครียดก็เครียดตามนะเขาเจอดราม่าเขาแบบทำยังไงดี ทำยังไงดีเหมือนตามเขาทำยังไงถึงให้เขายิ้มให้เขามีความสุขหรือทำยังไงให้เพื่อนในด้อมเดียวกันเนี่ยแบบ ข้ามจุดนี้ไปด้วยกันคือแบบไม่รู้อะทำไมเรา ขนาดนั้นเหมือนกัน มันทุกอย่างที่ทำอะ คือมันออกมาจากความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลเลยว่า ทำยังไงให้เขารู้ว่าเราอะรักเขามากแล้วก็ให้เขารู้ว่าเราอะ ยังอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะทุกคนซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นกับใครเลย มันไม่เคยเกิดขึ้นกับใครเลย ซึ่ง mission นี้ก็คืองงเหมือนกัน1ปีเต็มนี่คือสิ่งที่ได้คำตอบและอีกหนึ่งสิ่งที่ได้คำตอบก็คือ เราเคยคุยกับเพื่อนตลอดว่าถ้าวันหนึ่งอะคือเรามาเนี่ยสายจิ้นนะทุกคนต้องยอมรับเข้ามาในความหล่อธนดลแล้วก็มา โดนปลายตกแล้วก็สายจิ้นเขา shipper อย่างหนัก ถ้าวันหนึ่งเขาชัดเจนกัน มากขึ้นอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย ความน่าติดตามก็คงจะลดลงเนาะอันนี้คือสิ่งที่เคยคิดไว้ ความน่าติดตามคงจะลดลง แต่สุดท้ายแล้วได้คำตอบแล้วว่าไม่จริง ยิ่งเขาชัดเจนกันยิ่งเขาแบบ ชัดเจนกันมากกว่าเดิมอะ มันยิ่งทำให้คู่ของเขาแม่งมีเสน่ห์มากๆหลงไหลมากกว่าเดิมและเราก็ไม่ชินกับการที่เขาแสดงความรักต่อกัน ฉันจากจะบ้าตายนี่ฉัน ติดตามคนจีบกันติดตามคนจะมาเป็นแฟนกันครบ1ปีแล้วเหรอคะทุกคน มีความสุขมาก ขอบคุณน้องนุกน้องปายมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆดีใจที่ได้เจอ